หลังจากโชว์ท่านารายณ์บั่นเสียนแต่ก้านคอของปฏักหินซินบิมวยไทยขอแทบหักแพ้น็อกในยกที่ 3 ชื่อของนาดากะเอวะสปอร์ตยิมหรือนาดากะโยชิโนริขึ้นแทนเป็นนักชกญี่ปุ่นอีกรายครับที่แฟนๆมวยชาวไทยจะต้องจดจำชื่อกันไว้ให้ดี ล่าสุดครับทางทีมงานส.สมหมายหนึ่งในโปรโมชั่นที่ดูแลรับผิดชอบศึก RWS ขึ้นป้ายให้นักชกญี่ปุ่นครับเจอกับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนในวันที่ 25 มีนาคมนี้ในศึก RWS ที่เวทีมวยราชดำเนิน ซึ่งถ้าใครติดตามในโลกโซเชียลครับหลังจากที่นาดากะเอาชนะน็อกปฏักหินได้สำเร็จทางนักชกญี่ปุ่นเองให้สัมภาษณ์ว่าอยากเจอกับขุนศึกเล็กซึ่งทางเมืองไทยก็ไม่ขัดข้องครับจัดให้ตามคำเรียกร้องโดยขึ้นป้ายประกบให้ทั้งคู่ชกเป็นคู่นำในพิกัด 117 ปอนด์ปัจจุบันนาดากะหลังชนะน็อกปฏักหินในยกที่ 3 ก็เพิ่มสถิติชนะติดต่อกันเป็นครั้งที่ 19 ส่วนขุนศึกเล็กหลังเอาชนะคะแนนทางด้านโกโก้สอสมหมายลงมาได้ก็สะสมชัยชนะติดต่อกันเป็นครั้งที่ 35 แล้วและนี่ถือเป็นอีกไฟท์ครับที่แฟนๆมวยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะต่างฝ่ายต่างเป็นมวยฟอร์มสดและเปี่ยมด้วยพลังแห่งนักชกรุ่นใหม่อย่างแท้จริง แต่ติดอยู่อย่างเดียวครับเพราะล่าสุดในรายการบอมครับหรือ Battle of มวยไทยต้นสังกัดของนาดากะวางโปรแกรมให้นักชกญี่ปุ่นขึ้นชกในวันที่ 9 เมษายนนี้ที่ญี่ปุ่น โดยจะเจอกับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์เท่ากับว่าไฟท์ที่จะต้องเจอกับขุนศึกเล็กที่เมืองไทยห่างจากไฟท์ที่จะต้องชกกับทรงชัยน้อยที่ญี่ปุ่นอยู่ราวๆ 16 วันก็คอยติดตามความคืบหน้ากันนะครับว่านักชกญี่ปุ่นจะชกทั้ง2รายการหรือเลือกทิ้งรายการใดรายการหนึ่ง